คำถามของคุณนิดนะคะ บอกว่าเวลาที่นั่งทำงานนานๆจะรู้สึกเหมือนมีก้อนลงมาตรงช่วงท้องน้อย ต้องนั่งเอนหลังสักพักหนึ่งปกติไหม ตอนนี้อายุครรภ์ประมาณ 29 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ในช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก 20 เนี่ยค่ะ 28-29 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย ขนาดของมดลูกรวมน้ำหนักเด็กนะคะ รวมน้ำหนักของรกแล้วก็น้ำคร่ำจะเริ่มมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะละ ก็เกิน 1 กิโลอะค่ะก็คุณแม่ลองคิดว่าถ้าหากว่าเรามีแตงโมที่หนัก 1 กิโลอยู่ในท้องของเราตลอดเวลา ถ้าคุณแม่ไม่รู้สึกอะหมอว่าแปลกนะ อันนี้คือเป็นอาการปกติ เพียงแต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นน่ะที่มันหน่วงลงไปในช่องคลอดน่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่า มดลูก ปากมดลูก ปากมดลูกอยู่ต่อกับช่องคลอด เป็นช่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งหรือยืนเนี่ยมดลูกเขาก็จะต้องถ่วงลงข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของมดลูกทั้งหมดจะกดที่บริเวณปากมดลูก และแรงนั้นจะถูกส่งลงไปในช่องคลอดอยู่แล้ว อันนี้เป็นอาการปกติ เพียงแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยในแต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่อุ้งเชิงกรานนะคะ หมอจะคิด ให้เห็นภาพยังไงดี สมมุติว่าอันนี้คือมดลูก อันนี้คือปากมดลูก อันนี้คือช่องคลอดปกติแล้วตำแหน่งที่เป็นคอมดลูกค่ะ ก็คือตำแหน่งของปากมดลูกเนี่ย ที่จะลงไปในอุ้งเชิงกรานอ่ะเขาจะมีกล้ามเนื้ออยู่แบบนี้เหมือนกางเกงในเนาะก็คือจะอยู่แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้ของเรามันมีการยืด เหยียดได้มากมดลูกมันก็อาจจะถ่วงลงไปได้เยอะ แต่ไม่ได้ส่งผลอะไรนะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไรที่ทำให้คลอดก่อนกำหนด หรือทำให้มดลูกจะหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะคะ คือมดลูกมันใหญ่กว่ารูช่องคลอดเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าน้ำหนักที่เกิดขึ้นน่ะ พอมันถ่วงลงไปได้เยอะ เราก็จะรู้สึกได้มาก แต่ไม่ได้ส่งผลอะไร ไม่ได้ทำให้เกิดการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดมดลูกหย่อน อันนั้นหมายถึงว่าไม่ได้ทำให้เกิดมดลูกหย่อนในช่วงกำลังตั้งครรภ์น่ะ แต่ถามว่าในระยะยาวเมื่อเราอายุเยอะมากๆนะคะ ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้ของเรามันความแข็งแรงมันน้อย คือมันยืดได้มากจริงๆเนี่ย สุดท้ายโอเค อาจจะทำให้เกิดภาวะมดลูกหย่อนได้ในอนาคต อันนั้นคืออนาคตอันไกลนะ ไม่ใช่อนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะกำลังมีอาการแบบนี้ก็คือให้รู้ตัวไว้นิดนึงว่ากล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานของเรามันไม่ค่อยแข็งแรงและมันมีการยืดเหยียดเยอะแล้วนะคะ หลังคลอดก็ไปออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ซึ่งตรงนั้นถามว่าวิธีการอะไรยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะทำความรู้เรื่องนี้ออกมาอีกทีแล้วกันเนาะแต่เอาเป็นว่าหมอคิดว่าน่าจะมีคนมา มีคนมาให้ความรู้ในส่วนนี้ได้เหมือนกันอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเนอะไม่เคยหาเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าปัญหาหลักก็คือกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะที่เราจะต้องไปทำให้มันแข็งแรงขึ้นก็ต้องมีการทำให้มันกระชับอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไงหนึ่งเลยอย่าเพิ่งกังวลคือ1คือการปกติ2คือไม่ได้ทำให้เสี่ยงคลอดก่อนกำหนดไม่ได้ทำให้มดลูกหย่อนในปัจจุบันแต่3คืออาจจะทำให้เกิดมดลูกหย่อนในอนาคตอันไกลนะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาวิธีป้องกันกันอีกทีในอนาคตแล้วกันค่ะ